โอ้นี่แหละครับจะ ไปในทางทิศไหนฮะ และสัญญาณไฟจากผู้ตัดสิน เอาละครับขยับออกมาของทางด้านทีมงานนี่แหละครับ VDC นี่แหละครับยังโยกพาดีแล้วใส่ก่อยมาได้สวยแม่ลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านทางด้านทีมงานนี่แหละครับ บอลยาซินแม่ยกมาลูกนี้ก็ไม่ดีครับหลุดออกหลังไป เอาละครับไปกันต่อครับสำหรับคู่นี้จะไปในทางทิศไหนฮะนี่แหละครับแล้วยัดมาของทางด้านทีมงาน VDC นี่แหละครับจะมีจังหวะได้จบหรือไม่แล้วกระดกยกมาทางด้านริมเสลกามขวาขวาเกี่ยวบอลลงแล้วยังไงจะมีจังหวะได้จี้ได้สวนหรือไม่นี่แหละครับยังครองบอลได้แล้วโยนหลังให้ทางด้านเพื่อนร่วมทีมอย่างทางด้านทีมงาน VDC นี่แหละครับแล้วดึงเกมช้าตัดมาตรงกลางสนาม โอ้นี่แหละครับแล้วให้มาทางด้านประการหลังกลับมาเซตกันใหม่ฮะ โอ้นี่แหละครับมาในช่วงครึ่งหลังนี้ต่อบอลแล้วให้มาทางด้านเพื่อนร่วมทีมแล้วพลิกเข้าขวาซัดมาลูกนี้แล้วก็เรียบร้อย ออกนำไปแล้วจ้า1-0แม่ขวาของทางด้านเจ้าภูครับ แม่เอาละครับยังมีเวลายังมีโอกาสครับของทางด้านทีมงานบอลยาซิน x เจ้กล้วยปลาดุกซิ่ง โอ้นี่แหละครับทักทายมาลูกนี้ก็แม่ โอ้แล้วเป็นลูกคอร์เนอร์คิกต่อเนื่องเลยฮะ โอ้นี่แหละครับแล้วเป็นลูกคอร์เนอร์คิกของทางด้านทีมงานนี่แหละครับบอลยาซินแล้วไหลมาจะผ่านทางด้าน VDC ไปได้หรือไม่แล้วแปให้มานี่แหละครับจะมีจังหวะได้สวนหรือไม่แล้วสวนกับทันทียังเกี่ยวบอลไว้ได้ยังชุลมุนปนเปียกันอยู่นี่แหละครับแล้วย้อนหลังมาให้ทางด้านทีมงาน VDC เอาละเว้ยของทางด้านจะบิวแล้วตัดมาตรงกลางสนามยังคลึงยังดึงยังบิดแล้วไหลมาทางด้านริมเส้นกับขวายังไม่ผ่านทางด้านนี่แหละครับเอาละเว้ยแล้วพลิกมาลูกนี้ก็ยังไม่ดีนี่แหละครับเกมสวนของทางด้านทีมงาน VDC แล้วมองหาเพื่อนแล้วเปลี่ยนเกมมาทางกาบซ้ายซ้ายเอาละเว้ยแล้วเกี่ยวบอลมาทางซ้ายซ้ายอีกทีหนึ่งแล้วโยกสับขาหลอกนี่แหละครับยังไม่มีจังหวะเติมเกมแล้วปั่นโป้มาลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านทางด้านประการหลังของทางด้านทีมงานบอลยาซินนี่แหละครับแล้วยังคลึงยังดึงยังบิดแล้วย้อนหลังมาลูกนี้ก็ไม่ดี2-1-1-2แม่ตามมาเก็บไว้ได้กับทางด้านทีมงานบอลยาซินเอาละเว้ยจะเป็นเกมสวนหรือไม่ยัดมาลูกนี้ก็ยังไม่ดีติดทีมงานของทางด้านนี่แหละครับ VDC แล้วโยกไปเปลี่ยนแกนมาทางซ้ายซ้ายของทางด้านบอลยาซินแล้วไหลมาลูกนี้ก็ช้าไปหนึ่งจังหวะแล้วก็ออกข้างไปแล้ว เอาละครับเราจะเป็นบอลทุ่มครับแม่ต้องเร่งต้องรีบแล้วครับแล้วยัดมาแล้วก็เรียบโอ้โห
โดม
เอาละครับไปกันต่อครับสำหรับคู่นี้จะเป็นทีมไหนครับนี่แหละครับเก็บ3แต้มไว้ได้ตอนนี้ เอาละครับแล้วยกมาแล้วโคกบานเลือโอ้โหแหมอันตรายและหวาดเสียวมาเข้าเท้าทีมงานของทางด้านทีมงานนี่แหละครับแล้วซัดขวามาลูกนี้เอาเลยแล้วสวนกลับทันทีของทางด้านทีมงานบอลยาซินมาทางด้านนี้แหละครับแดนกลางตัวรุกแล้วไหลมาลูกนี้ก็หลุดออกข้างไปก่อนฮะ แม่ของทางด้าน ทีมงานนี่ VDC นี่มีลูกอัดฉีดให้กับเจ้าแฮมครับผู้เล่นหมายเลข9ถ้ายิงเข้านี่จะพาไปที่นี่แหละครับทางลัดรีสอร์ทนะ <laughs> เอาแล้วก็ไปกันต่อครับแล้วไหลมานี่แหละครับประการหลังไม่ปล่อยครับแล้วไหลมาให้ทางด้านเพื่อนร่วมทีมของทางด้านทีมงานบอลยาซินลูกนี้ก็ไม่ดีหลุดออกข้างไป โอ้แล้วเป็นบอลทุ่มครับแล้วให้มาทางด้านเจ้ากล้าจะกล้าให้มาลูกนี้ก็พลิกจะแหวกไปได้หรือไม่ยังคลึงยังดึงยังบิดมึงทีกูทีแล้วก็เปรี้ยงแล้วก็พับแล้วก็ยังแก้ไขมาได้ของทางด้านนี่แหละครับบอลยาซินแล้วโยกมาลูกนี้ก็ยังติดตัวผู้เล่นของทางด้านทีมงานนี่แหละครับ VDC ให้มาทางด้านผู้รักษาประตูแล้ววางด้วยขวานี่แหละครับแล้วเปทำชิงมาลูกนี้ก็ยังติดของทางด้านเจ้ากล้าแม่ เอาละครับแล้วยกมาลูกนี้ก็แม่ยังไม่มีตัวเติมเกมครับมันหลุดออกข้างไปฮะเอาละครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปยังคู่ต่อไปครับเตรียมความพร้อมเลยนะครับบ้านแต่ง X มาดามหนูนาครับพบกับทางด้าน จอจานยอยักษ์ FC X บักยันซาวฮะให้นักกีฬาเตรียมความพร้อมได้เลยนะครับ เราจะทำการแข่งขันต่อเนื่องเลยนะครับ เอาละครับขยับออกมาของทางด้านริมเส้นละกาบซ้ายของทางด้านเจ้ากล้าแม่ตัวเล็กแต่อาศัยความเร็วแล้ววางด้วยซ้ายมาลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านทางด้านประการหลังเป็นบอลสวนพุทธศิลป์ให้แม่ให้เล่นต่อเป็นบอลต่อเนื่องของทางด้านทีมงานนี่แหละครับบอลยาซินแล้วพลิกมาลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านทางด้านประการหลังแล้วขยับสับโยกขึ้นมาของทางด้านเจ้าบิวบิวยัดขวามาลูกนี้แล้วก็ ไม่ดีครับหลุดออกหลังไปฮะ
ไปเรียกมันยิงไงไป
เดี๋ยว
เอาละครับไปกันต่อครับโยนหลังมาให้ทางด้านผู้รักษาประตูอย่างทางด้านทีมงานบอลยาซิน x เจกล้วยปลาดุกซิ่งให้มาแม่ยังตามเก็บไว้ได้จะกลับสู่เกมเดิมได้หรือไม่และลอดขามาให้ทางด้านตัวจี๊ดแม่แล้วพลิกออกมาแล้วก็ฟาว โอ้เป็นจังหวะสวนอันตรายฮะต้องระวังกันด้วยฮะ โอ้แล้วผู้ตัดสินแจก yellow card 1ใบฮะ เอาละครับแจ้งไปยังใบเหลืองใบแดงครับฝ่ายจัดจะเดินเก็บทันทีหลังทำการจบแข่งขันนะครับต้องชำระเลยนะฮะ เอาละครับจะกลับสู่เกมเดิมได้หรือไม่จะตีเสมอได้หรือไม่อย่างไรฮะ ของทางด้านทีมงานบอลยาซินครับเอ็กเจกล้วยปลาดุกซิ่ง พร้อมแล้ว แล้วแม่ ลูกนี้ก็ยังจบไม่ได้ครับหลุดออกหลังไปฮะ เอาละครับสัญญาณนกหวีดผู้ตัดสินให้เริ่มเปิดเกมขึ้นมาแล้วยกมาพับแม่ลูกนี้เจ้ากล้าโคกมาก็มาเข้าสองผู้รักษาประตูแล้วสวนกลับทันทียัดออกมาให้ทางด้านนี้แหละครับทีมงาน นี่แหละครับบอลยาซินแม่ยังครองบอลได้แล้วไหลมาทางด้านซ้ายแล้วตีบอลมาทางขวาขวาทันหรือไม่ทันทันหรือไม่ทันแล้วก็สปีดมาเก็บบอลไว้ได้นี่แหละครับแล้วโยกมาทำชิงมาทางด้านริมเส้นกลางขวาแล้วจีออกมาแล้วแม่ทันหรือไม่ทันโอ้โห แม่ลูกนี้ก็หลุดออกหลังไปก่อนนะ โอ้นั่นแหละครับแล้วยกออกมาแม่ยืนตรงจุดแล้วเกี่ยวบอลลงแล้วก็ชากเข้ามาแดนกลางแล้วตัดมาแล้วก็เรียบ แม่ยิงได้ดีครับกดได้ดีฮะแต่ว่าผู้รักษาประตูนี่ดีกว่า ตัดสินใจปัดออกข้างหลังไปฮะ เอาละครับมาชมกันต่อครับเป็นลูกคอร์เนอร์คิกฮะ ของทางด้านทีมงานนี่แหละครับ VDC ฮะจะจบได้อีกหรือไม่แล้วปั่นโปมาลูกนี้ก็แม่ไม่ดีครับมันครับเอ้าเฮียแล้วแม่ตามมาเก็บไว้ได้แล้วใส่ก่อยมานี่แหละครับยังไงลูกนี้ทันหรือไม่ทันแม่แล้วโยกแตะไปยาวไปหน่อยทันหรือไม่ทันแล้วโอ้โห แม่อาศัยความเร็วตามมาเก็บจากข้างหลังฮะ เอาละครับ ไปกันต่อครับสำหรับทีมงานของทางด้านนี่แหละครับ บอลยาซินจะกลับสู่เกมเดิมได้หรือไม่ แล้วให้มาทางด้านทีมงาน VDC แล้วให้มาทางด้านเจ้าเขต เจ้าเขตน้อยจะมีจังหวะได้จบหรือไม่ แล้วกระชากอาศัยความเร็วแล้วบิดเข้าซ้าย มาลูกนี้ก็โดนบีบโดนจี้มาทางด้านริมเส้นแล้วครับซ้ายลูกนี้ก็หลุดออกข้างไปก่อนฮะ
มองไกลเลย
เอาละครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ ไปยังนักกีฬาทุกทีมนะครับ ท่านพี่น้องพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้เชียร์ฮะวันนี้เรามีร้านค้าบริการอยู่ตรงมุมสนามครับ ตรงหอประชุมนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้รับประทานอาหาร หรือว่าหิวข้าวหิวน้ำก็สามารถไปนี่แหละครับ ไปซื้อไปอุดหนุนได้นะครับ อยู่ตรงหอประชุมนะครับ สามารถไปเลือกซื้อได้เลยนะครับ มีน้ำดื่มมีอาหารทุกชนิดครับ เอาละครับขยับออกมาแม่และเกี่ยวบอลลงได้ดี และตีบอลมาทางซ้ายซ้ายของทางด้านทีมงานบอลยาซินยังไงจะมีจังหวะได้จบหรือไม่จะกลับสู่เกมเดิมได้ไหมตัดมาตรงกลางสนามลูกนี้ก็ไม่ดีแล้วสวนกันทันทีแล้วเข้าซ้ายซัดมาลูกนี้ก็แม่ไม่เต็มข้อครับมันหลุดออกหลังไปฮะ
11 อ่ะ 11 ประมาณ2-3 นาที2 นาที
โอ้แล้วตัดมาจังหวะนี้โขกย้อนหลังมาของทางด้านทีมงานบอลยาซินยังไงแก้ไขไม่ยังตามมาแก้ไขไว้ได้ แล้วยังไงต้องการแค่ตุงเดียวเพื่อกลับสู่เกมเดิมเอาละเว้ยเอาละเว้ยแล้วสำหรับนี้ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรให้เล่นไปต่อเป็นบอลได้เปรียบแล้วยังโยกยังขึงยังดึงยังบิดแล้วโยกมาทางซ้ายซ้ายของทางด้านทีมงาน VDC แล้วไหลมาแล้วเป็นบอลได้เปรียบแล้วก็ฟาวล์แม่แล้ว yellow card ออกเลยครับผู้ตัดสินจกกระเป๋าฮะแม่จังหวะเมื่อกี้ผู้ตัดสินให้เป็นบอลได้เปรียบให้เล่นไปต่อ หากจังหวะแรกไม่ได้เปรียบก็จะย้อนหลังทันทีฮะเพราะฉะนั้นไม่ต้องโวยวายฮะได้ฟาวล์อยู่แล้วเอาละครับมาชมกันต่อครับแม่จะจบได้หรือไม่ของทางด้านทีมงาน VDC ฮะโอ้นี่เป็นระยะหวังผลเลยฮะเหลี่ยมขวาครับพร้อมแล้ว สัญญาณไฟมาแล้วจ้า ขวาของทางด้านบางบิวซัดมาลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านทางด้านป้อมประการเอาเลยเว้ยแล้วสวนกลับทันทีแล้วยัดออกมา แล้วยังไงจังหวะนี้จะต้านไว้ได้หรือไม่มึงทีกูทีแล้วก็เปรี้ยงแล้วก็พับเอาแล้วเว้ยแล้วก็ <laughs> หมดเวลาโอ้เนี่ยแหละครับสำหรับคู่นี้สุดมันนะมันจะเป็นทางด้านนี่แหละครับ VDC ครับเก็บ3แต้มไว้ได้ฮะเอานะครับรบกวนชำระค่าใบเหลืองด้วยนะครับ เราจะเก็บทันทีครับหลังทำการแข่งขันจบครับ
ไปเก็บช่างเอา ดีแล้ว ดีแล้ว ไปเอาใหม่ ไป เอาใหม่ ดีแล้ว ดีแล้ว ง่ายๆ